เมื่อเพื่อนในทีมอยากเล่น KO
Right here.
วันซี โอ้ boyfriend โอ้
Spike down B.
อ้าวโดนหัวได้ไงหลับตายิงอีกแล้ว โอ้โหอีกแล้ว KO ไอตาเมื่อกี้ไม่จำใช่ไหม สั่งต้องวางตรงนี้ได้ไหม โอ้แฟดเพื่อนอีกแล้ว KO นี่ต้องไปหัดแฟดมาใหม่นะ มีบีหนึ่งตัวเหรอ เพื่อนตาบอดเรายืนนิ่งเลย KO โดนแฟดมี
So sorry.
Don't worry, don't worry. Okay, it's okay, it's okay. ให้อภัยเพราะว่าเขาเสียงน่ารักมากเลยเมื่อกี้
ติดตามมินิได้ที่ 2 ช่องทางนี้เลยนะ